ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน วันนี้อาตมาพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูน เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร มีโอกาสได้มาพบปะกับญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย โดยเฉพาะเรื่องการเผยแผ่หรือหลักการของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าของเรานั้นพระองค์ได้ทรง ตรัสเป็นแนวทางแก่พุทธบริษัทหรือพุทธสาวกพุทธสาวิกา หรืออุบาสกอุบาสิกา พูดง่ายๆว่าก็คือพุทธบริษัทสี่ ให้ปฏิบัติตามนโยบาย ของการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ซึ่ง ประการที่หนึ่งนั้น ก็คือ สัพพะปาปัสสะอกรณัง ซึ่งแปลว่าการไม่ทำความชั่วทั้งปวง หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นความชั่วทางด้าน กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ไม่ให้มีความชั่วอยู่ในกมลสันดาน และอีกประการหนึ่งคือกุศลสูปสัมปทา ก็คือการยังกุศลให้ถึงพร้อม เรียกว่า พยายามสร้างคุณงามความดี มีจิตเมตตา มีจิตกรุณา มีจิตมุทิตา พลอยยินดีในสิ่งที่คนเขานั้นประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่เขาจะพึงปรารถนาจะพึงได้ ทั้งสามประการนี้ท่านบอกว่า เอตังพุทธานสาสนังนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย หรือเป็นคำสอนในพระพุทธศาสนา และอีกประการหนึ่งบุคคลผู้ที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาได้อย่างดีนั้น จะต้อง เป็นผู้มีความอดทน และอดกลั้นต่อกิเลสที่มายั่วยุ ไม่ว่าจะมายั่วยุทางกาย ทางวาจาหรือทางจิตใจ หรือจะมายั่วยุทางรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ธรรมารมณ์หรืออารมณ์ที่เกิดกับจิตกับใจ ซึ่งเราเรียกว่าจินตนาการหรือฝันเฟื่อง พระผู้ที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนานั้น จะต้องมีความอดทน อดทนต่อคำกล่าว คำหยาบคำกระด้าง หรือคำติฉินนินทา หรืออดทนต่อสภาพอากาศทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งหิวทั้งกระหาย จะต้องมีความอดทน แม้ถิ่นที่อยู่อาศัยจะมีความลำบากก็ต้องอดทน เราจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าของเรานั้นเสด็จจาริก ไปตามป่าเขาลำเนาไพร ไปตามขอบนิคมบ้านน้อยเมืองใหญ่ พระองค์นั้น เดินทางด้วยเท้าเปล่า ไม่มีรองเท้า ไม่มียวดยานพาหนะ ต้องขึ้นเขาลงห้วย ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนั้น ถึงแม้ว่ายุคนี้จะเป็นยุค โรคระบาด เราก็ต้องพยายามอดทน เพราะว่าพวกเรานั้นยัง กินบุญเก่ากันไม่หมด ฉะนั้นเราต้องเติมบุญใหม่ให้มากๆ เราจะไม่เจอโรคระบาด โรคระบาดนั้นก็จะหายไป ก็ขออำนวยอวยพรอวยชัยให้ญาติโยมสาธุชน จงอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติโดยทั่วกันทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร
ขอสันติสุขจากองค์พระผู้เป็นเจ้าจงดำรงอยู่กับทุกๆท่าน ผมศาสนาจารย์สามารถน้อยคำพา ประธานคริสตจักรจังหวัดลำพูน วันนี้จะพูดถึงคำสอนของศาสนาคริสต์ต่อสังคม มนุษย์ทุกคนนั้นสามารถมีสัมพันธภาพกับพระเจ้า เพื่อเราทั้งหลายนั้นจะได้มีสวัสดิภาพ ในชีวิตของเราตลอดไป ตามพระคัมภีร์ไบเบิลได้กล่าวไว้ว่าเพราะว่าเราทุกคนนั้นเป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้าที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้เราทั้งหลายนั้นประกอบการดีซึ่งพระเจ้าทรงดำริไว้ล่วงหน้า เพื่อให้เราทั้งหลายนั้นได้กระทำ นะครับแผนการและดวงความคิดนั้นเป็นของพระเจ้าเป็นของมนุษย์แต่ความสำเร็จนั้นมาจากพระเจ้า พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้เป็นคนที่มีความสัตย์ซื่อ ในพระคัมภีร์ไบเบิลได้กล่าวไว้ว่าเพราะว่าเรามุ่งที่จะเป็นคนที่สัตย์ซื่อไม่ใช่เฉพาะในสายพระเนตรของพระเจ้าเท่านั้นเองแต่ว่าในสายตาของมนุษย์ด้วยนะครับ ฉะนั้น พระเจ้าทรงสร้างให้เราทั้งหลายนั้นเป็นคนมีคุณธรรม เป็นคนคนคนที่มีความรู้คู่คุณธรรมนะครับฉะนั้น ให้เรามุ่งที่จะประพฤติในสิ่งที่ทำให้เกิด ความสงบสุขแก่กันและกันและทำให้เราทั้งหลายนั้นได้มีความเจริญแก่กันและกัน เราทุกคนจงกระทำให้เพื่อนบ้านพอใจ เพื่อนำประโยชน์และการพัฒนามาให้ เพื่อนบ้านและชุมชนของเรา นะครับ และเราทั้งหลายนั้นจะได้เป็นพรแก่กันและกันนะฮะเป็นการอวยพรกัน ในพระธรรมคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าและขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดให้ท่านทั้งหลายนั้นได้เจริญขึ้นและบริบูรณ์ด้วยความรักซึ่งกันและกัน และ รักคนทั้งปวงเหมือนดังที่เราทั้งหลายได้รักท่านทั้งหลายดุจกัน นะครับ แม้มนุษย์ทุกคนนั้นจะมีความแตกต่างกันทางเชื้อชาติ สัญชาติความเชื่อ แต่เราทั้งหลายก็มีสิทธิเท่าเทียมกันในสายพระเนตรของพระเจ้า มนุษย์นั้นเป็นบุคคลที่ประเสริฐในสายตาของพระเจ้าเป็นบุตรที่รักของพระเจ้า มนุษย์พระเจ้าทรงสร้างให้สมบูรณ์ มีจิตวิญญาณ มีจิตใจ และมีร่างกายนะครับ ดังนั้นพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจะทรงคุ้มครองความคิดจิตใจของเรา เพื่อได้กระทำในสิ่งที่ดีอย่างครบถ้วนบริบูรณ์ พระเจ้าให้สมองที่ดีกับมนุษย์นะครับ มีมนุษย์นั้นมีสมองมีทั้งศาสตร์และศิลป์นะครับ สมองข้างซ้ายมีไว้สำหรับประมวลผลนะครับ มีความสามารถเรียนด้านวิทยาศาสตร์ ด้านคณิตศาสตร์ สมองข้างขวานะครับมี มีหน้าที่ทำ เพื่อการประสานสัมพันธ์นะครับ มีความสามารถเรียนรู้ด้านสังคม ด้านวัฒนธรรม และด้านรัฐศาสตร์นะครับ แต่พื้นฐานของ มนุษย์อีกด้านหนึ่งคืออารมณ์สี่ด้านนะครับ ก็คืออารมณ์เย็น อารมณ์ร้อน อารมณ์สนุกสนาน และอารมณ์เศร้า แต่ก็อยู่ภายใต้ความรักของพระเจ้า อยู่ภายใต้การอวยพรของพระเจ้า อยู่ภายใต้คุณธรรมและจริยธรรมนะครับ ซึ่งเป็นคุณลักษณะประจำตัวของมนุษย์ทุกคน นะครับ ในพระคัมภีร์บอกว่าความรักไม่ทำอันตรายเพื่อนบ้าน ฉะนั้นเราทำทุกทุกสิ่งด้วยความรักซึ่งมาจากพระเจ้านะครับ ในเทศกาลประเพณีสงกรานต์ในปีนี้นะครับ เนื่องจากมีสถานการณ์ไม่ปกตินะฮะ มีราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศขยายพรกฉุกเฉินนะครับ เนื่อง โรคระบาดโควิดนะครับ เป็นโอไมครอนที่มีการติดกันอย่างรุนแรงนะครับ อันนั้นต้องมีระยะห่างนะฮะ เพื่อความปลอดภัยของประชาชนและชุมชนนะครับ เราควรจะ เล่นสงกรานต์ด้วยการประพรมกันด้วยความรักความเมตตา และสาดกันด้วยความอวยพร และให้พรแก่กันและกัน ให้ความปรารถนาดีแก่กันและกัน ดังนั้นขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประทานสันติสุขและอวยพระพรท่านให้มีสุขภาพพลานามัยดี มีชีวิตที่เจริญก้าวหน้าเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นะห์มะดุฮุวะนุศ็อลลีอะลาเราะซูลิลกะรีม อัมมาบะอ์ ฟะกาลัลลอฮุตะอาลาฟิลกุรอานิลอะซีม อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วะมันอัฮซะนุกอลัมมิมมันดะอาอิลัลลอฮ์ วะอะมิลศอลิฮันวะกาลอินนะนีมินัลมุสลิมีน ศอดะกัลลอฮุลอะซีม กาลนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันอัฮยาซุนนะตีฟะกัดอะฮับบะนี วะมันอะฮับบะนีกานะมะอีฟิลญันนะฮ์ เอากะมา กอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัลฮัมดุลิลละห์ พี่น้องศรัทธาชนทั้งหลาย ก่อนอื่น เราต้องชุกรขอบคุณต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยกับความรัก ความเมตตาของเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่วันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นังให้โอกาสกับเรา ได้ประวิงเวลาชีวิตให้กับเรา ได้มีโอกาสพยายามนะครับ บนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบนสุนนะห์แบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาชนทั้งหลายนะครับ เป้าหมายที่เอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงสร้างเรา และก็ได้ส่งเรามาอยู่บนโลกนี้ เป้าหมายเพื่อที่จะให้เรานั้น อะไรครับพยายามในคำสั่งของอัลลอฮฺสุนนะห์ของท่านนบี เพื่อเป้าหมายเพื่อที่จะให้การดำเนินชีวิตของเรานั้นนะ ตามคำสั่งของอัลลอฮฺ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในอัลกุรอาน วะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้สร้างยินและก็มนุษย์มานะครับเป้าหมายเพื่ออื่นใด อิลลาลิยะบุดูน เว้นแต่ให้อิบาดัตภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรืออุลามะบางท่านบอกว่า นะเพื่อที่จะให้เรานั้นทำความรู้จักกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยู่บนโลกดุนยาเนี่ยเป้าหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาเพื่อให้เรานั้นอยู่ในการอิบาดัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับทีนี้เราจะใช้การดำเนินชีวิตของเรายังไงให้อยู่ในการอิบาดัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องศรัทธาชนทั้งหลาย การที่เราจะทำอิบาดัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ไม่ใช่ว่าเราจะทำในรูปแบบของการละหมาด อย่างเดียวหรือในรูปแบบของการอ่านกุรอานในรูปแบบของการซิกเกตในรูปแบบของการรำลึกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเดียว ทั้งหมดการดำเนินชีวิตของเรา นะครับเราสามารถที่จะทำให้การดำเนินชีวิตของเรานั้นอยู่ในรูปแบบของการภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตลอดเวลา ถึงแม้เราจะทำการค้าขาย นะครับการค้าขายของเราเมื่อเราปฏิบัติตามหลักศาสนาตามคำสั่งของอัลลอฮ์ตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แน่นอนการค้าขายของเราก็จะเป็นในรูปแบบของการอิบาดะห์หรือการภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกัน แม้กระทั่งการนอนของเราการกินของเราทุกอิริยาบถในการดำเนินชีวิตของเรา นะครับทุกอย่างนั้นสามารถที่จะเป็นอิบาดะห์หรือเป็นการภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทั้งหมดเลย เมื่อเราปฏิบัตินะกินตามคำสั่งของอัลลอฮ์แบบอย่างสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนอนนอนตามคำสั่งของอัลลอฮ์ นอนแบบสุนนะห์ของท่านนบี นะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการอิบาดะห์ภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับวันนี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งเรามาอยู่บนโลกดุนยานี้ ในระยะเวลาเพียงสั้นๆนะครับ บางคนก็ หกสิบปีเจ็ดสิบปีห้าสิบปีบางคนก็ไม่ถึงปีนะครับแล้วแต่คน แต่ในระยะเวลาสั้นๆนี้ทำอย่างไรให้การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยอยู่ในคำสั่งของอัลลอฮ์ ทำไมเราต้องปฏิบัติศาสนาครับ เพราะว่ามนุษย์ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนจนคนรวยผู้หญิงผู้ชายเด็กคนแก่ทั้งหมดนั้นต้องการความสำเร็จทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นในหลักศาสนาของเราเนี่ยความสำเร็จที่แท้จริงนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ซ่อนไว้ในศาสนา ใครก็ตามที่นำศาสนาหลักการศาสนามาปฏิบัติในการดำเนินชีวิตของเขาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้เขานั้นพบกับความสำเร็จทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า ใช่ไหมครับความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่บนทรัพย์สิน ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่บนเกียรติยศ นะครับ แน่นอนถ้าหากว่าความสำเร็จนั้นอยู่บนเกียรติยศคนที่ไม่ไม่มีเกียรติเขาก็จะไม่พบกับความสำเร็จ ใช่ไหมครับถ้าอยู่บนทรัพย์สินเงินทองแน่นอนคนจนคนที่ไม่มีทรัพย์สินเขาก็ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะพบความสำเร็จได้ แต่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความสำเร็จนี้อยู่บนศาสนาเพราะอะไรเพราะทุกคนสามารถที่จะปฏิบัติศาสนาได้ทั้งหมดเลย คนจนคนรวยนะแม้กระทั่งคนพิการก็สามารถที่จะปฏิบัติศาสนาได้ นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงจำกัดความสำเร็จอันนี้ไว้ในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเรานำศาสนา ศาสนาคืออะไรครับศาสนามันไม่เยอะ ศาสนามีแค่สองอย่างเท่านั้นเองนะครับ คำสั่งของอัลลอฮ์ นะครับในคำและในคำสั่งนั้นก็คือมีแค่สองอย่างเช่นเดียวกันคำสั่งใช้แล้วก็คำสั่งห้ามนะครับ ทีนี้ คำสั่งของอัลลอฮ์แล้วก็อะไรแบบอย่างของท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือศาสนาเมื่อเรานำสองสิ่งนี้มาอยู่ในการดำเนินชีวิตของเราแน่นอนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เรานั้นพบกับความสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นะครับเพราะด้วยเหตุนี้นะครับฝากพี่น้องผู้ศรัทธาชนทั้งหลายนะครับให้เราพยายามหนักแน่นในเรื่องของหลักการศาสนาทำอย่างไรให้ศาสนานั้นได้มาอยู่ในการดำเนินชีวิตของเรา วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์